สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีลง MOD MINIMAP นะฮะของ Palworld นะฮะ อันดับแรกนะฮะให้ทำการโหลดนะฮะทั้งสองโฟลเดอร์นี้มาเลยนะฮะ อ่ะพอเราโหลดมาเสร็จแล้วนะครับ ให้ทำการแตกโฟลเดอร์ออกมานะฮะ อืมขั้นตอนแรกนะฮะให้เราทำการเปิด ตัวนี้มานะฮะ ยู อี นะฮะ แล้วก็ทำการ Copy ทั้งหมดในโฟลเดอร์นะฮะ ไปที่โฟลเดอร์เกมนะฮะ ไปที่ Pal ครับ ไปที่ Binary นะครับ Win หกสิบสี่ ครับ แล้วก็ลงหน้านี้ได้เลยนะฮะ ที่ Copy มาทั้งหมดครับปึ๊บ อ่าพอเราลงตัวนี้เสร็จนะฮะ เรามาดูที่ไฟล์ mod นะฮะ เปิดไฟล์ mod ขึ้นมานะฮะ แล้วก็ไปที่ mod นะฮะ mod dot text นะฮะ อ่า ไปเปิดตรงนี้นะฮะ ให้ศูนย์เป็นหนึ่งนะครับ ตรง bp mod นะฮะ loader mod นะฮะ เปลี่ยนจากศูนย์เป็นหนึ่งแล้วก็กด save ครับ อ่า พอเราเซฟเสร็จนะฮะ ย้อนกลับมาครับ ย้อนกลับมาที่ Pal ครับ ชึบ ให้เราทำการเปิดโฟลเดอร์นี้นะฮะ โฟลเดอร์ map นะฮะ mini map นะ แล้วทำการ copy ทั้งสองไฟล์นี้มานะฮะ ไปที่ Pal ครับ ไปที่ content ครับ แล้วก็วางที่หน้านี้เลยฮะ ปึ๊บ อ่า แค่นี้เลยครับ แล้วหลังจากที่เข้าเกมนะฮะ อ่า ปึ๊บ เข้าไป สักครู่นะฮะ หลังจากที่เข้าเกมมานะฮะ อ่า เดี๋ยวจะไปหา เซิร์ฟทดลองดีกว่า ปึ๊บ โอเคฮะ หลังที่เข้าเกมมานะฮะ มุมซ้ายบนจะมี minimap นะฮะ แล้วเกิดของใครไม่ขึ้นนะฮะ ลองกด insert ดูครับ ปุ่ม insert ตรงในคีย์บอร์ดนะฮะ มีเพียงเท่านี้ครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ